ฟุตบอล ไทยลีกหนึ่งนะครับในคู่สำคัญครับวันนี้การท่าเรือครับพบกับบีจีปทุมยูไนเต็ดครับคุณธรรมวัฒน์เอกชาตินะครับผมนุสรณ์เสือพันธ์ครับทำที่ผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับนี่เกมนัดที่ 6 ของฤดูกาลนะครับ 5 นัดก่อนหน้านี้ทางการท่าเรืออยู่อันดับที่ 4 นะครับ มีอยู่ 10 คะแนนขณะที่ บีจี ปทุมนะครับ ลงเล่นเกมนี้เป็นเกมที่ 5 นะครับ อยู่อันดับที่ 5 มี 10 คะแนนเท่ากัน
ชุดน้ำเงินส้มนะครับ ส่วนบีจีปทุมในชุดขาว กาโดโซครับไปให้อิฟาน ก็ค่อยๆตั้งเกมมานะครับอันเดส นูเนส ตวัดย้อนกลับมาอีกทีครับลูกะ ทำกันสวยครับบีจีจังหวะนี้ตวัดมาบอลหลุดมาแล้วเจ็บได้ยิงลูกนี้ก็ปัดไปก่อนครับโอ้รัตนัย ลูกนี้ยิงมีโอกาสแล้วครับสารัต
เหลือเชื่อครับไม่ได้ประตูนี้ครับทางด้านของ BG ชิ่งกันตรงนี้แล้วแย่เท้าถึงก่อนนะครับแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห รัตนัย super save เลยครับ
โอ้ดูว่าผู้จัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าไปดูแม่ ครับทิ้งยาวมาเคลียร์ไม่ดีครับคืนกลับมาเซโรโซเลสเฮเบอร์ตี้เข้าซ้ายกดเลยครับลูกนี้แล้วไม่ตรงกรอบโอ้โหมาได้กดแล้วครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
เข้าซ้ายข้างถนัดแล้วแต่ว่าระยะอาจจะไกลไปหน่อยนะครับ
เอาครับพลิกได้แล้ว จ่ายทะลุขึ้นมาให้เจลบตวัดย้อนมาเต็มลบได้ยิงลูกนี้ก็ 1-0 เลยครับโอ้ เรียบร้อยครับมานำไปก่อนครับบีจีปทุม
โอ้แล้วก็ยิงทีมเก่าครับเจนรบสำเภาดีนะครับ13 นาทีเท่านั้นครับ BG โอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย เตือนเกมรับของการท่าเรือไป 2-3 ครั้งอยู่เหมือนกันนะครับบอลตามช่อง ไม่ล้ำแน่นอนครับแล้วแตะโอ้โหลอดขาของเอเลียสแล้วยิงลูกนี้คมมากนะครับบอล
โอ้โห
เข้าหน้าต่างเบียดเสาเข้าไปเลย
โอ้เลือกมุมไกลเสาไกลครับโล่งๆเลยครับเจนพบ เจนลบนะครับ โอ้โห
คือยิงลูกนี้นี่ ก็สัญชาตญาณกองหน้าเลยครับ เล็งไปที่มุมแล้วก็โอ้โหพอดีเลยเป๊ะเลยครับ 1-0 นะครับ BG
สลับด้วยครับติดบล็อกมาใหม่ที่ยกขึ้นมาแล้วนี้ไปติดอีกครับ ทางทศพล กลับมา หยอดไปโตติเสาสองต้องพุ่งมามงครับลูกนี้โอ้รัตนัยโอ้ จังหวะ 50-50
โอ้มาเป็นชุดเลยครับคู่นี้เกือบพลาดครับดูครับ เป็นเจนรบที่ถึงบอลก่อนครับแต่ว่าจังหวะโมงบอลมันไม่ตรงกรอบ
เคลียร์ทิ้งมาครับลูกะ มาครับมาแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้บทไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เควิน
เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของการท่าเรือนะครับซึ่งก็เป็นการเก็บตกแล้วก็ยิง
ครับพื้นที่เพียบตัวบอลขึ้นมาแล้วครับ ข้างในมีเซอร์เกอร์โซเลส เปิดย้อนกลับมาเฮเบอร์ตี้จับแล้วเฮเบอร์ตี้กดเลยครับตรงนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหไม่ต้องการพื้นที่เยอะครับเฮเบอร์ตี้ขอนิดเดียวครับซ้ายเนี่ย
ยิงไกลอีกแล้วนะครับโอ้กลางของ BG คือตัวรับเนี่ยมีสารัตคนเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้พอเห็น บอลยิงออกไปปุ๊บสารัตก็มีโวยเพื่อนเหมือนกันนะครับไม่มีใครลงมาช่วยเลย
ซูเบิล แตะลงมาได้สวยครับซูเบิลล็อกเข้ามาเข้าขวาขอ2 นาทีครับตรงนี้โอ้โหจัดชัยครับต้องเหินปัดเอาทิ้งเข้าไปโอ้โห
โอ้ถือว่าเป็นลูกยิงที่ได้ลุ้นที่สุดของทางการท่าเรือในเกมวันนี้เลยนะครับคางไม่ถนัดแต่ว่ายิงได้ดีเลยครับวิถีบอลเนี่ยตรงกรอบด้วยแต่ว่าฉัตรชัยก็ยืนรออยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้3ครั้ง
เบอร์ตี้ขยับมาแล้วยิงลงนี้ครับโอ้โหบอลไม่ฮุบลงครับ แรงไป
วันนี้ยังไม่ทำการครับซ้ายของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสช่วยคุยกับเซอร์จะเด็ดเลยครับกับ ช่วง10 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับต้องดูว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง ยิงลูกนี้บอลไม่ได้ลุ้นนะครับเหินข้ามคาน
สุมัญญาขยับมาแล้วปั่นโค้งข้ามคานไป บอลไม่ฮุกเหมือนกันครับ
บอลข้ามกำแพงไปก็ได้ลุ้นเลยนะครับ รัตนัยก็วิ่งมารอจะเซฟอยู่แล้วด้วยนะครับ รู้เลยว่าบอลหน้า
เฮเบอร์ตี้หยอดเข้ามาครับตรงนี้เข้าไปในประตู แล้วผู้ตัดสินก็เป่าเลยครับจบเกมครับครึ่งแรกครับที่แพทสเตเดียมครับการท่าเรือเจ้าถิ่นครับตามหลังบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ0-1สันติภาพจ่ายไปที่ว่างครับทิ้งให้ทิติพันธ์เปิดย้อนกลับมา พื้นที่เพียบครับจับแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกมาใหม่ทิติพันธ์ เปิดยัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปเลย น่าจะตัดสินใจ ลังเลไปหน่อย
กองกลางเยอะมาก
ครับตัดไปได้ครับบีจีสารัตเลือกสารัตพิธิพันธ์แบกมาทิติพันธ์ก็เขตโทษทิติพันธ์ยิงโอ้โหยิงไม่เต็มนะครับโอ้บดไปหน่อยเจนลบ ข้างหน้ามีขอแล้วครับเปิดมาที่เสาสองลูกนี้เกี่ยวบอลติดด้วยครับ <laughs> สุมัญญาคืนกลับมาใหม่ โอ้โตติไม่ได้ครับตอนนี้ท่าเรือลงมาปิดเต็มหมดแล้วสารัตลองยิงไกลดูครับโอ้โห ยังตรงตัวครับรัตนัย เปิดทะลุออกมาเลยครับทางซ้ายเติม โอ้ขึ้นมาครับโตติล็อกโตติกดเองลูกนี้โอ้โหแม่รัตนัยปัดทิ้งออกหลังไปครับ
ได้เซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับทางด้านของรัตนัยก็ได้ยิงขวาข้างถนัดนะครับเลือกที่จะยิงยัดเสาแรกครับแต่ว่ารัตนัยยืนอยู่ตรงนั้นครับ ช่องเปิดพอดีเลยครับ พื้นที่มี เยอะพอสมควร
เอาครับเปิดเข้ามาครับแต่มุม เอาไปด้วยโดนบอลครับแล้วยิงสวนให้ติดบล็อกกระชัยอีกโตสกิตวัดอีกทีหนึ่งโอ้โหขนาดข้ามคานโอ้แต่ชัยพลาดนะครับแต่ว่าแก้ตัวได้อยู่สุดท้าย
ใช่ครับ โอ้ไปบล็อกขวางลูกมาออกไปตรงนี้พลาดแล้วตรงที่ว่าโอ้ไปชนกันเองครับพอชนกันเองก็เลยรับไม่อยู่แล้วก็ยังอยู่ในบริเวณ
ครับเพอร์ตี้ขยับแล้วโอ้โหไกลกว่าเดิมครับ ยิงข้ามไปเยอะเลย
ครึ่งแรกยังได้ลุ้นกว่านี้นะครับโอ้โหครึ่งหลังไปไกล ซ้ายไม่ทำงานนะวันนี้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
มาครับ สารัตเปลี่ยนแกนข้ามมา สันติภาพโอ้ทะลุมาสวยครับตรงนี้ตวัดจังหวะเดียวโอ้โหผ่านหน้าประตู ที่สุพรรณคิดเร็วทำเร็วครับ
บอลกันมาเรื่อยๆแล้วได้เข้าถึงเขตโทษตลอดนะครับคราวนี้ตวัดมาไม่ถึงสุรชาตินะครับ รัตนัยพุ่งไปแล้วก็ชักมือกลับพอดี
เอเลียส คงเปิดเข้ามาลูกนี้มงย้อนกลับมาบดินทร์จับเข้าสายยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห หลุดกรอบไปนิดเดียวครับเซนโกโซเลส
โอ้นี่น่าเป็นโอกาสลุ้นทำประตูที่สุดของการท่าเรือในเกมวันนี้เลยครับโอ้ไม่มีใครตามทางด้านของบดินทร์นะครับมงตั้งคืนกลับมาแล้วยิงด้วยซ้าย โอ้โหบอลหลุดเสาออกไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
แตะมาสวยครับบดินทร์นะครับมีพื้นที่ครั้งหนึ่งหยอดเข้ามาลูกนี้ได้โขกก็ไม่ตรงกรอบโอ้โห ว่าเซโกโซเลส
ครับลูกโหม่งของซัวเรสพลิกมาสวยครับบดินทร์จังหวะนี้แล้วหยอดมา หลุด การประกบนิดเดียวนะครับด้านของวิเตอร์กาโดโซดีที่บอลไม่ตรงกรอบนะครับ
เรียบร้อยครับโอชินกระเป๋าจบเกมครับที่แพทสเตเดียมครับวันนี้การท่าเรือครับก็เปิดบ้านแพ้กับบีจีปทุมยูไนเต็ดไปครับ0-1